และร้านที่ได้รับรางวัลสุดยอดร้านอาหารประเภทปิ้งย่างชาบูประจำปีนี้ครับ ได้แก่ ร้าน
กิวมะค่ะ
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ด้วยฮะ
ขอแสดงความยินดีกับร้านกิวมะด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ จากรายการตะลุยปาร์ตี้นะคะ ต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็ congratulation ก่อนเลยนะกับ Hide and Seek ทราบว่า Hide and Seek เนี่ยจริงๆ ได้รางวัลติดดาวมาตลอดทุกปีกับ Wongnai
ได้ครับผมขอบคุณขอบคุณ Wongnai มากนะฮะที่สนับสนุนเราตลอดเวลานะครับลูกค้าก็ชอบใจในอ่านเว็บไซต์ของเขาตลอดเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แล้วก็แบบยินดีมากที่รางวัลอันนี้มา
ต้องบอกว่าเก๋เนี่ยก็เป็นหนึ่งคนเลยที่แบบชอบไปที่แบบ Hide and Seek มาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารอร่อยบรรยากาศดีเครื่องดื่มดีด้วยใช้ได้มาก
ครับผม
ๆ เลย หลาย ๆ คนที่ยังไม่รู้จักคอนเซปต์ของ Hide and Seek หรือคนที่ไม่เคยไปอยากให้พี่ได้แนะนำให้เรารู้จักหน่อยได้ไหมคะว่าคอนเซปต์ของ
ได้ครับผมก็
Hide and Seek คืออะไร
ก็ Hide and Seek ก็เอ่อจริงๆแล้วเราเปิดมาประมาณสักหกปีที่แล้วนะฮะเป็นสถานที่ chill out มีเอ่อ the best cocktail bar มีอาหารดีๆจากเชฟเอียนกิติชัยเชฟปีเตอร์พิทวงศ์นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็เราก็เอิ่มเป็นที่ที่แบบซ่อนๆไปนั่งชิลสบายๆได้
อ่าชื่อบอกเลย Hide and Seek ซ่อนหาเลยนะ
มาสังสรรค์ ก็ได้ ครับผม
ใช่ไหมทั้งซ่อนแล้วก็หากันใช่ไหมคะ
ใช่ป้ายก็ยังไม่มีหน้าร้านจนบ่าจนป่านนี้นะครับผม
ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ และแน่นอนนะคะ สุดยอดร้านปิ้งย่างแห่งปี ดูหน้าเจ้าของคนดียิ้มแฉ่งมากและขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับร้าน
กิวมะค่ะ
ได้รางวัลแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
อืมชื่นใจมากครับจริงๆชื่นใจแล้วก็ภูมิใจมากๆกับรางวัลนี้เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ใช้บริการแบบนี้ Wongnai ตลอด
ค่ะ
เรียกได้ว่าอยากทานอะไรหาไปวงใน Wongnai ไปทานไม่ผิดหวังพอของร้านเราเองกิวมะเองมาได้รางวัลของ Wongnai ชื่นใจสองเท่าเลยครับ
เถ้าแก่แล้วก็เถ้าแก่ในของเรานะคะกับร้านกิวมาขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สุดยอดปิ้งย่างแห่งปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สุดยอดร้านขนมหวานชื่อดังที่สุดของประเทศไทยได้แก่แพนเค้กคาเฟ่และนี่ค่ะคุณชายชาตโยดมค่ะ
ดีครับแม่ ครับผมมารับแทน
สวัสดีค่ะคุณมิก
ครับ
เจอแต่ตอนงานเริ่มแล้วอะ
ครับก็
เป็นยังไงเขาประกาศร้านเป็นแบบ
แอบเชียร์ตอนแรกเราก็ไม่ไม่นึกว่าร้านพี่ชายจะ
ผู้ชายอะ
ติดตั้งแต่แรก แต่พอติดเราก็ดีใจแล้ว แล้วพอมาเจอคู่แข่งที่ขึ้นบนจอเราโอ้โห แล้วก็ลุ้นแล้วตอนแรกเราก็ใจแผ่วแล้วล่ะก็ไม่เป็นไรก็กะจะโทรไปบอกพี่ชายแต่ปรากฏพอพูดแพนเค้กคาเฟ่ดีใจเลยลงทงรองเท้ายังไม่ทันรูดซิปเลยรีบวิ่งขึ้นมาก่อนเลย คือตั้งใจเต็มที่ว่าจะมาเจอพี่ชายชวนไปทานข้าวต่อวันนี้
เป็นครอบครัวที่น่ารักมาก
น่าจะเป็นรางวัลที่ดีที่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้น
หายป่วยหายเหนื่อย
ใช่แล้วครับ
แพนเค้กคาเฟ่จงเจริญนะคะ
แพนเค้กคาเฟ่ขอบคุณมากครับผม
ขอบยินดีด้วยนะคะมิกครับ ปีหน้ารอลุ้นร้านอาหารมิกนะมิกจะเข้าไหม
ก็น่า ถ้าอวยขนาดนี้ก็น่าจะแบ่งหุ้นส่วนให้บ้างเนอะเนอะเนอะแต่ปีหน้าเดี๋ยวลองดูนะครับ ร้านกินจิเกครับ น่าจะเข้ามาเกี่ยวด้วย
กินจิเกนะคะขอบคุณค่ะมิก
ครับผมขอติดอันดับก็พอครับ
ขอบคุณค่ะ และรางวัลในค่ำคืนนี้นะคะมีคนแบบจับตามองรางวัลนี้มาว่าสุดยอดร้านแจ้งเกิดในปี สองพันสิบสี่ จะเป็นใครหันไปมองหน้าเจ้าของร้านไม่แปลกใจเลยอาหารอร่อยเจ้าของก็ฮอตมาก สวัสดีค่ะ ยินดีด้วยกับสุดยอดรางวัลในวันนี้นะคะเมย์กับสุดยอดร้านแจ้งเกิด
ก็ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณพี่เก๋นะคะ ขอบคุณ Wongnai awards นะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ
อ่า
ทุกๆคนที่มาตั้งแต่ตอนเปิดร้านทำให้ร้านของเราเนี่ยดังมาก
ค่ะ
แล้วก็
เลสัน
ขอบคุณใช่ขอบคุณมากๆ ทุกคนที่อุดหนุนเรดซันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาสยามสแควร์แล้วก็ศาลายานะคะ ยังไงปีหน้าจะขยายสาขาแน่นอนนะคะ
นี่
ก็ติชมกันมาได้เราจะปรับปรุงให้ขอบพระคุณค่ะ
โอ้โหเท่าแก่เนี้ย ดีใจมากๆอ่ะขายหุ้นเมื่อไหร่บอกนะ ปีหน้าพี่หวังว่าเมย์คงจะใส่เพชรที่หูใหญ่กว่านี้มาซื้อร้านพี่บ้างก็ได้นะ
เออเนาะทำเพชรนี่
เออใช่มาซื้อที่ฉันบ้างสิ
เพ
เอาเออเนอะ
เพอเอิญว่าไม่มีตังค์อ่ะเดี๋ยวหาผู้ชายมาขอแล้วไปซื้อเพชรร้านพี่อย่างนั้นได้ไหม
ได้ข่าวปีหน้า plan จะแต่งงานเหรอ
ก็ plan มาทุกปีอ่ะอะ plan มาประมาณห้าปีเลยไม่ได้
ก่อนอื่นเลยดีกว่าเมย์ก่อน
ค่ะ
พูดถึงรางวัลไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วส่วนตัวเนี่ยเมย์เป็นคนชอบทานอาหารเกาหลีด้วยเหรอ
ชอบชอบทานอาหารเกาหลีจริงๆชอบบิบิมบับชอบหลายๆอย่างเลยแต่ว่าบังเอิญว่าไปที่เมียงดงแล้วก็ได้ไปทานร้านเรซันมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยต๊อกบกกีที่นี่อร่อยมากก็เลยคุยคุยกับ
ค่ะ อ่า
พี่ๆที่รู้จักกันว่าเฮ้ยเนี่ยทำยังไงเราจะเอาร้านนี้เข้ามาได้ก็ติดต่อจนสำเร็จแล้วก็เอาเข้ามาในไทย
ค่ะ อ่า นี่แหละ
ค่ะ
สวยด้วยหัวธุรกิจด้วยผู้หญิงเก่ง อยู่กับอยู่อยู่กับพี่ไปก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งรีบแต่ง
ค่ะ เก่งด้วยโสดด้วยนะคะ
<laughs> ขอบคุณเมย์มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ผมขอบคุณแขกทุกคนทุกที่มาร่วมงานในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็น เชฟทั้งหลายที่มาช่วยแจกร่วมแจกรางวัลนะครับสปอนเซอร์ทั้งหลายนะครับแขกร้านอาหารที่สำคัญมากๆ แล้วก็แขก user ที่สำคัญมากๆของ Wongnai นะครับไงวันนี้ก็ สำหรับผมขอ กราบสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ แล้วก็ เท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ
และทั้งหมดนี้แหละค่ะต้องบอกว่าเป็น ยี่สิบสอง ร้านอาหาร ร้านขนมหวานนะคะ แล้วก็ที่ chill out หรือ hang out เนี่ยชื่อดังทั้งหมดเนี่ยของประเทศไทยนะคะประจำปี สองพันสิบสี่ นะคะ ประจำเว็บไซต์ Wongnai หรือว่าแอปพลิเคชัน Wongnaiอวอร์ดนั่นเองแหละค่ะ ต้องขอบคุณ Wongnai มาก ๆ เลยนะคะ ที่วันนี้เนี่ยชวนเก๋เนี่ยแล้วก็รายการตะลุยปาร์ตี้เนี่ยมีโอกาสได้มารู้จักร้านอาหาร ร้านขนมหวานแล้วก็ที่ hang out หรือ chill out เนี่ยชื่อดังของประเทศไทย ต้องบอกเลยนะคะว่าทุก ๆ ร้านที่ได้รางวัลไปต้องภูมิใจมาก ๆ เลยเพราะเป็นพลังเสียงอันบริสุทธิ์ของประชาชนนะคะ ที่เป็นแฟนคลับของเว็บไซต์ Wongnai เนี่ยกว่า สอง ล้านเสียงกันเลยทีเดียวนะคะที่สำคัญนะคะ แค่คุณผ่านเข้ามาเป็นหนึ่งในห้านะคะที่ผ่านเข้ามาเป็นนอมินีเนี่ยทั้ง ห้า ร้านเนี่ยนะคะ ต้องถือว่าคุณก็สุดยอดมาก ๆ แล้วล่ะค่ะ ขอบคุณเสื้อสวยๆแบบนี้จาก Exhibit Space นะคะเพราะว่าเก๋และรายการตะลุยปาร์ตี้ได้มาโอกาสหน้านะคะ และที่สำคัญนะคะ ปีนี้ค่ะ สองพันสิบห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ เก๋และทีมงานรายการตะลุยปาร์ตี้นะคะขอกล่าวสวัสดีนะคะ ต้องบอกว่าแฟนๆนะคะที่ติดตามรายการตะลุยปาร์ตี้ของเรามาตั้งแต่ปีแรกนะคะจนปีนี้นะคะจะขึ้นปีที่ สิบสาม แล้วนะคะ โตมาด้วยกันนะคะ ก็อยากให้เราเนี่ยรักกันมีความสุขนะคะ มีแต่เรื่องดีๆให้กันนำแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะมาฝากคุณผู้ชมแบบนี้ไปอีกนานๆเลยนะคะพ่อเก๋และรายการตะลุยปาร์ตี้ประจำปี สองพันสิบห้า เนี่ยเต็มรูปแบบนะคะ สัญญาเลยนะคะว่าปาร์ตี้ไหนดี ปาร์ตี้ไหนสนุก ปาร์ตี้ไหนเด็ดนะคะ เราไม่เคยพลาด ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย แล้วก็ไม่จนนะคะ วันนี้เก๋ลาไปก่อน สวัสดีปีใหม่ค่ะ